ท็อปคันทรีหัวม้า หอม ไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ว้าว นี่คือเมนูอาหารของทางร้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้โห นี่นะคะคุณผู้ชมคุณฮัก instructor ของเราในวันนี้ เมนูอาหารน่ากินทั้งนั้นเลย แนะนำสักเล็กน้อยได้ไหมคะ
อันนี้เป็นซาลซ่านะครับ เป็นแป้งชิปกับมะเขือเทศนะครับหั่น อันนี้จะเป็นไก่คาราเกะนะครับ อันนี้จะเป็น chicken burrito นะครับ อันนี้จะเป็น meatball ครับ เป็นหมูผสมกับเนื้อนะครับ แล้วก็ปั้นเป็นลูกกลมๆนะครับ
เติมพลังทั้งก่อนระหว่างและหลังการวาดรูปเพราะอาจจะต้องใช้พลังงานสมองและแขนพอสมควร แหวนก็ได้แอบไปสอดส่องเหล่าบรรดารูปที่ลูกค้าที่มาที่นี่ได้วาดไว้แล้วก็เจอรูปนี้น่ารักมากเลย เป็นปลาโลมา แบบว่ายน้ำอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์แต่ดูแล้วไม่รู้ว่าผู้ที่ไม่มีพื้นฐานอย่างแหวนจะรอดไหมจะวาดรอดไหม
วาดได้ครับ รูปนี้มันจะไม่ยากครับ
พูดอย่างนี้กับทุกคนหรือเปล่า
จริงๆรูปนี้เราจะลง background ก่อนให้เต็มครับ แล้วก็ วาดปลาโลมาแค่นั้นครับ อุปกรณ์ครับจะมีพู่กันอยู่4อันนะครับของเราจะเป็นพู่กันแบนใหญ่
อันใหญ่มาก
แล้วก็แบนเล็กนะครับ แล้วก็กลมใหญ่กลมเล็กนะครับ จะมีทั้งหมด4อัน สำหรับรูปนี้นะครับ เราจะใช้เป็นพู่กันแบนใหญ่ เราก็จะลง background ให้เต็มก่อนเลย background รูปนี้จะลงแบบวนๆนะครับ ก็คือใช้สีเหลืองแล้วก็วนเป็นวงกลมก่อน ให้มันเป็นดวงจันทร์ก่อนนะครับ
อ๋อ สีเหลืองผสมขาวป่ะคะ
ใช่ครับวิธีการลงก็วนครับความใหญ่เนี่ยเราอยากได้ใหญ่แค่ไหนเนี่ยแล้วแต่ลูกค้านะครับพอวนเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยแต่งด้วยเป็นสีน้ำเงินครับ น้ำเงินผสม ฟ้านิดนึงแล้วก็แตะรอบๆนะครับ
เราต้องผสมน้ำจิ้มน้ำบ่อยไหมคะอันนี้ หรือไม่ต้อง
อ๋อถ้าเกิดจิ้มน้ำในกรณีที่สีมันแห้งนะครับ
อ๋อ
แบบว่าเรารู้สึกปาดไปแล้วรู้สึกสีมันแห้งเราก็จิ้มน้ำ ผสมกับสีนิดนึงคนๆให้มันเหลวๆหน่อยแล้วก็วาดได้เลย
โอเค ลุย ถาม instructor ของเรานิดนึง ว่าอย่างการวาดรูป การลงสีระบายสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันบ่งบอกของบุคลิกคนวาดได้ไหมเอ่ย
ได้ครับ
หรอ ดูยังไงอะคะ
ดูจากสีที่ใช้อะไรเงี้ยครับว่าถ้าเกิดเป็นสีพวก เข้มๆมืดๆหน่อยอาจจะดูเป็นคนลึกลับลึกลับอะไรเงี้ยครับ ถ้าสีโทนสว่างสว่าง ชมพูเหลืองฟ้าพวกนี้อาจจะเป็นคนที่ดูสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับขั้นตอนการทำ background ก็เรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการทำฟองอากาศนะครับ
โอ้ฟองอากาศ แต่ก่อนทำฟองอากาศขอแอบพักกินแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ <laughs> ขออนุญาตชิมแป๊บหนึ่งนะคะ ต้องขอบอกเลยนะคะ ว่าอาหารที่นี่อร่อยมาก จนแหวนนี่หยุดกินไม่ได้เลยทีเดียว กะว่าจะกินเล่นๆคุณผู้ชม แต่อาหารที่นี่อร่อยมาก เลยชักเริ่มไม่เล่นละ แต่ตอนนี้ต้องขอชะลอการกินไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวผลงานวาดรูปของแหวนจะไม่เสร็จเอา เสียชื่อแหวนหมด ตอนนี้ต้องขอหักห้ามใจหยุดกินแล้วไปวาดรูปต่อ มาคอยลุ้นและเป็นกำลังใจให้กับแหวนด้วยนะคะ
ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการทำฟองอากาศนะครับ การทำฟองอากาศเนี่ยเราจะใช้พู่กันแบนอันเดิมเลยอันนี้ ครับ ก็จะใช้สีขาวนะครับ อาจจะผสมกับสีชมพูนิดนึงก็ได้ถ้าเราชอบอย่างเงี้ย แล้วก็จิ้มจิ้มลงไปนะครับ หรือว่าอยากจะได้เป็นสีเหลือง ด้วยก็ได้
สลับสีได้ตามใจชอบ
ใช่แล้วแต่เราเลย
นี่หน้าเหมือนปวลิสาหรือยังคะ ปลาโลมาสวยแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ปลาโลมาขนตาเด้งข้าวแหวนอยู่ในท้องทะเลเป็นแหวนเพชรอันเลอค่ะ คือตัวดิฉันเอง <laughs> ไหนเดี๋ยวต้องขอแบบยืนดูไกลๆว่าแบบ ฝีมือเป็นยังไงบ้างคะ instructor
โอเคครับสวยมาก
พอไปวัดไปวาได้อยู่ไหมคะโหปลื้มคุณผู้ชมว่าฝีมือแหวนสวยไหมคะ นี่ก็เป็นคนที่ไม่ได้มีพื้นฐาน แล้วก็มาลองวาดเป็นครั้งแรกก็ออกมาแบบ เป็นยังไงคะ คอมเมนต์อีกทีนึง
ก็คือโอเคครับ สวยลงตัวเลยครับ
ลองตัวต้องเพิ่มเติมตรงไหนเป็นพิเศษไหมคะ ถ้าเกิดมาวาดในครั้งต่อๆไป
อาจจะเลือกรูปที่ชอบครับ แล้วก็มาวาดได้เลย
อ๋อมาวาดได้เลยมาหอยวันนี้ต้องขอขอบคุณ instructor ฮักมาก ๆ เลยนะคะ
ด้วยความยินดีครับ
ที่มาช่วยสอนแหวนนะคะให้วาดรูปในระยะเวลาที่สั้นมากออกมาได้ขนาดนี้ปลื้มใจมากเดี๋ยวจะต้องเอาไปแปะ ที่บ้านโชว์เพื่อนๆ และประชาชีว่าแบบดิฉันวาดได้ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาลองสะบัดพู่กัน พร้อมทานอาหารแบบชิลๆท่ามกลางบรรยากาศสุดชิค นั่งชมวิวมองเส้นขอบฟ้าแบบนี้ในใจกลางกรุงเทพก็มากันได้ ที่ร้าน Paintbar Bangkok สุขุมวิท 49 นี่เองค่ะ รับรองว่างานศิลปะจะช่วยคุณผู้ชมผ่อนคลายความตึงเครียดได้อย่างแน่นอนค่ะ ช่วงหน้าไปพบกับสาวสวยดีกรีหุ้นส่วนทางธุรกิจของแบรนด์ดัง อย่างแบรนด์ Minus 20 ที่จะมาเล่าถึงเคล็ดลับการดูแลตัวเองที่น่าสนใจ อีกสักครู่เดียวค่ะ